น้ำนมข้าวโพดสติมาอ้าปากค้างสตูดิโอ ขอบคุณครับสปอนเซอร์ขอขอบคุณเลย
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ ขอขอบคุณน้ำนมข้าวโพดสติมาค่ะ
น้ำนมข้าวโพดสติมานะทำจากข้าวโพดแท้ 100%
เอ้ยอัน
ใช่
นะฮะ
นี้การันตีเลย
ไม่ผสมนมผงนะจ๊ะ
แล้วก็
ที่สำคัญนะสามารถทำแบบว่าจืดๆก็ได้หรือหวานนิดนึง
ใช
จะเป็น no sugar ห
ก็ได้
่
รือ less sugar ก็ได้
ที่ Line Official @สติมา8ค่ะ
ไปสั่งซื้อได้เลย
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอครับ
อยากจะทำวิดีโอ presentation โฆษณา TVC ต่างๆหรือคุณอยากจะทำคลิปอะไรต่างๆนา
Presentation
ช่วงนี้นะ
นึกถึงเลยอ้าปากค้างสตูดิโอทำให้คุณได้นะฮะ
ถูกต้องค่ะระดับมืออาชีพเลยนะคะ
ติดต่อได้เลยนะฮะที่อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
ไป
ไปเอาละฮะมาถึงบ้าน ที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเราจะไปถ่ายข้างนอกนะแต่ฝนมันตกก็เลยเข้ามาในตัวบ้านเลยผมบอกก่อนนะข้างๆล้างสองหลังคู่
ลดไหมล่ะ
คราวนี้บ้านหลังนี้ย้ายมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะผมถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง ตอนที่ท้องน้องนายเนี่ย เรามีลูกทั้งหมด4คนเนาะ
ค่ะ
ลูก4คนเนี่ยผมขออนุญาตแล้วกันนะฮะอันนี้บอกข้อมูลเพิ่มเติมลูก4คนเนี่ย ทางน้องนายกับน้อง
นานะ
นานะ จะ เกิดจากสามีอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคน
อินเดีย
อินเดียโอเคอันนี้เป็นข้อมูลนะฮะ อ่ะโอเคน้องนายอยู่แล้วไง
น้องนาย
อยู่ไหนเอ่ย น้องนายอยู่นี่
ค่ะ
อันนี้ลูกๆนะอันนี้น้องลายสวัสดีค่ะลูกอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลกระทบจากการ
ค่ะ คีโมค่ะ
คีโมใช่ไหมฮะ
ยากินยาคีโม
คุณเห็นอะไรบ้าง
อันดับแรกเลยเขามีเจ้ากรรมนายเวรของตัวเขาเอง ที่เกิดจากกรรมของปาณาติปาตาคือการฆ่าทรมานสัตว์
อันนี้คือสิ่งที่เห็นคือมีเจ้ากรรมนายเวร
ค่อนข้างชัด
คุณอ๊อฟเป็นอะไร
ก็คิดว่าน่าจะใช่เจ้ากรรมนายเวรแต่ออฟก็ไม่รู้ว่า มันเป็นหลายส่วนที่ผสมกันมาพี่เจ
อือฮึ
ทางในอดีตของตัวน้องเองของตัว ของคุณแม่น้อง
อือฮึ
หรือว่าทางคุณพ่อออฟว่าก็มีส่วน
อือฮึลงล็อกพอดี
ใช่ที่คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะเอางี้ละกันเนี่ยเราเห็นน้องแล้วเนาะเราขอให้เห็นน้องแค่นี้ละกันเดี๋ยวเราขยับเข้าไปก่อน
ขอเสริ
ว่า
มนิดนึงนะพี่ หนูมองหน้าน้องแล้วหนูเห็นหน้าเป็นแบบคือทุกครั้งที่ให้มองเห็นหน้าน้องอะพี่
อืม
เนี่ยทุกตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ว่ามันมีความเป็นจะงอยกับมีความเป็นปากที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆนกหรือครุฑหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึเข้าไปพูดด้านในกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนนะฮะอันนี้เข้ามาในห้องซึ่งบ้านเนี่ยเพิ่ง renovate
ค่ะ
ถูกไหมฮะพอ renovate แล้วเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ก็ยังไม่ได้มา
ใช่
พ่อของน้องนายเนี่ยเป็นคนอินเดีย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ผมถามเลยว่าตอนที่คุณเปลี่ยนศาสนาเนี่ยทำไมอยู่ๆผมไม่คิดว่าแค่เรื่องของการอยากจะไปแค่สถานที่นั้น
การเห็นมะกะแล้วชอบเลยจะเปลี่ยนศาสนา
อืม ไม่รู้เห็นรู้สึกว่าเห็นแล้วสวยเราอยากไป เราแบบสักวันหนึ่งเราอยากไปตรงนี้เราก็เลยเออ
อือฮึ คราวนี้พอดีว่าออฟเนี่ยให้ข้อมูลผมตอนระหว่างที่เราเดินทางมาบ้านหลังนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่เห็น
ถามเหตุผลว่าทำไมตัวน้องเขาถึงแบบอยากเปลี่ยนศาสนา
อืม
คือแค่เห็นมักกะจริงๆหรอแล้วอยากเปลี่ยนศาสนาใช่ไหมที่พี่เจงงตอนนั้นก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
อืมอืม อืม อืม
คือในด้วยความที่อดีตชาติของตัวเขาเองเนี่ย
อืม
คือมันไม่มีตัวยืนยันเนาะแต่ก็อยากจะเล่าให้ฟังกันว่า
อืม
เมื่ออดีตชาติเขาเคยอยู่ในยุคที่เป็นยุคกวาดล้างนาลันทายุคสงครามมหาสงครามนาลันทาตอนนั้น
อืม
นาลันทาตอนนั้นก็คือเป็นเมืองเมืองหนึ่ง
ครับ
ที่มีมหาลัยสงฆ์คือมหาลัยพุทธแล้วก็พราหมณ์ฮินดูก็คือรุ่งเรืองพร้อมกันนะที่นั้น
อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วก็ตอนนั้นน่ะศาสนาอิสลามเนี่ยกำลังจะเข้ามาสู่ประเทศอินเดีย
อือฮึ
ก็เลยกวาดล้างพุทธกับพราหมณ์เนี่ยตรงนั้นน่ะหมด
อืมอืม
เผานาลันทาเผาทุกอย่างเผาที่เป็นเกี่ยวกับพุทธพราหมณ์ทั้งหมดทิ้ง
อือฮึ
แล้วก็ยึดครองที่นาลันทานะคือที่แรกคือจุดแรกที่อิสลามเข้ามาในอินเดีย
อือฮึ
นั่นแหละมันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบว่าในเมื่อเขาอยู่ยุคนั้นน่ะเขาเคยอยู่ยุคนั้นมาก่อนแล้วเขา
อืม ครับ
เคยโดนเปลี่ยนไปมาก่อน
อือฮึ
พอชาตินี้เขากลับมาเขาก็เริ่มมาจากพุทธพราหมณ์เหมือนกัน
อืม
คือพุทธพราหมณ์ของเขาก็คือ พุทธก็คือพระใช่ไหมแต่เขาก็ยังมีแบบพญาครุฑมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีศาสนาพราหมณ์อยู่ด้วยกัน
อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอิสลาม
อืม
ก็เหมือนตอนที่เขาเคยอยู่ที่นาลันทา
อือฮึ
พอมันเห็นมักกะที่เขาเห็นปุ๊บเนี่ยมันดูเป็นทรายอะไรบางอย่าง
อืม อืม
มันก็เลยเกิดความจำที่แบบ เกิดภาพจำที่แบบว่า
อืม
เออฉันเคยเปลี่ยนไปแล้วฉันอยากเปลี่ยนอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม คุณมีความรู้สึกแบบนั้นเลยเหรอ
ก็รู้สึก
อยากจะไปสถานที่แห่งนั้นให้ได้
อยากไปแล้วก็
อ่า มันดูมีมนต์ขลัง
search ดูเขาบอกว่าไม่ให้คนไทยไปให้เฉพาะ ชาวมุสลิม
ใช
อือ่ฮึ
ไปทำพิธีฮัจญ์ที่นั่น
อื
ต้องบอกว่าพิธีฮัจญ์ที่มักกะค่ะเขาจะไม่ให้คนศาสนานอกศาสนาเข้า
ม อืม อืม
ที่น่าจะต้องเป็นอิสลามเท่านั้นเป็นมุสลิมเท่านั้น
อืม อือฮึ
เราก็เลย
อยากไป
อยู่ในช่วงเรียนรู้ศึกษา
อืม ว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นอิสลามและได้ไปสถานที่แห่งนั้นได้
ใช
ค่ะแล้วก็ศึกษาศาสนาเขาด้วย
่
มันมีอะไรที่จะบอกเกี่ยวกับตัวน้องนายไหม
จำเดี๋ยวยังไม่มีทราย
ยังไม่มีเลย
ใช่แต่คือ ออปะมองเห็นแค่ว่า มันมีจากของพ่อเขาด้วย จากของแม่ด้วย แล้วก็ของตัวเขาที่ติดมาด้วย
ของพ่อ ของพ่อคือ
ก็คือของผู้ของพ่อเขาอะผู้ชายใช่แฟนของเขาอะวิบากกรรมอะ
แฟน อ่าฮะอืม อ๋อวิบากกรรม
ที่เคยทำมามันก็ส่งผลอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ กรรมที่น้องเขามีอยู่เนี่ยด้วยเจ้ากรรมนายเวรคุณเห็นเป็นลักษณะไหน
เอาไปเห็นเป็นเงาเนาะจริงๆมันเป็นเงาเหมือนแค่แบบ
อ่า
เงาดำๆที่แบบดึงหัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ที่น้องนั่งอยู่อ่ะ
ใช่แต่ว่ามันก็จะเหมือนคล้ายๆกับหนวดปลาหมึกอะที่มันจะแบบครอบหัวแบบดูดดูดดูดอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อเหมือนเป็นเงาควันที่แบบเป็นภาพที่ดึงจับ
เป็นใช่แค่จับแบบเนี้ยเป็น
อ่า
ตัวจับอยู่อย่างเงี้ยอืม
อ่าฮะตรงเนี้ยคือเจ้ากรรมนายเวร
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
พอเป็นเจ้ากรรมนายเวรมีมานะพอเจ้ากรรมนายเวรมีอยู่แล้วกับตัว แต่พอเข้าไปผสมโรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดการผมจะพูดคำนี้ได้ไหมว่าเร่งให้เกิดให้เร็วขึ้น
เขาเรียกว่าแต่ละสิ่งแต่ละกรรมมันเป็นตัวเร่งซึ่งกันและกัน
อือฮึ และอีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นแรงบวกผลแห่งกรรมคนเห็นผีก็ได้ย้อนไปถึงเรื่องที่เราได้เอ่ยไปเมื่อต้นรายการนั่นคือเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ปีกที่ชั้น2และชั้น3ของตัวตึกซึ่งแม้ว่าสัตว์ดังกล่าวจะมาอาศัยทำรังโดยบังเอิญแต่ด้วยความเชื่อการสร้างรายได้กับสัตว์ปีกดังกล่าวว่ากันว่าเป็นบาปในรูปแบบหนึ่งและบาปนั้นอาจส่งผลมาถึงลูกชายในนามของกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ผมถาม คุณพลอยแล้วกัน คุณพลอยอาจจะรู้อยู่กับใจว่า
อะไร
อะไรกับการทำกับ นกข้างบน เพราะว่านกชนิดนี้เนี่ยอาจจะ มีเพียงคู่เดียว อันนี้เข้าใจใช่ไหมฮะ มีเพียงคู่เดียว
ต้องบอกว่านกชนิดนี้อะค่ะเขามีคู่ได้แค่ครั้งเดียว
มีแค่ครั้งเดียว
เขาจะไม่คือถ้าคู่เขาตายสมมตินะถ้าคู่เขาตายลงนะคะ
อืมอืมฮึ อืมฮึ
อีกตัวหนึ่งเขาจะตายลงตามทันที
อืมฮึ
ใช่เขาจะไม่ไปจับคู่ใหม่
อืมฮึและอีกเรื่องหนึ่งคือการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับนกชนิดนี้เนี่ย
ใช่เขามีประเพณีและความเชื่อของโบราณดั้งเดิมอยู่
จะต้องมีพิธี อือฮึ อันนี้คุณรู้ไหมครับ
ไม่น่าจะรู้ว่าเขาดูเป็นสมัยใหม่ค่อนข้างสมัย
อือฮึ
ไม่รู้เลย
ใหม่อยู่
ไม่รู้เลย
ในอย่างเขาก็ไม่ได้ตั้งใจมัน
ถูกไหมฮะ ไม่ตั้งใจ
คือเขามา
อืม
เอาผมถามอย่างนี้นะถ้าไม่รู้อย่างเงี้ยผิดหรอ
เอง
การกระทำโดยไม่รู้เอาอย่างนี้
บางอย่างอ่ะพี่เจบางทีเราไปเหยียบหัวตอต้นตะเคียนอย่างเงี้ย
เออเออ
เรารู้ไหมว่านั่นคือต้นตะเคียน
เออไม่รู้อ่ะ
อ่ะแล้วเราทำไมบวมอ่ะ
อ่า
เออ
พี่จำเลข2ที่แอมเห็นบนหัวน้องได้ใช่ปะ
อืม
เออแอมมองว่าทุกอย่างอ่ะประจวบเหมาะตอนที่น้องอายุประมาณ2 ขวบแต่โดยที่ว่าเขาไม่ได้ ไป take care น้องหรือว่าพาน้องไปหาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่าถ้าสมมติว่าน้องตอนนั้นนะแล้วเรารู้เนี่ยแล้วเราก็แบบมีการทำบุญน้องบางทีอาจจะช่วยได้บ้างแต่พอยิ่งมาผสมแบบเนี้ยภาพที่เห็นณตอนเนี้ย คือจาก2อ่ะกลายเป็น7
คือ
คือเลข2อ่ะมันเปลี่ยนเป็นเลขอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ
อือฮึ
คือเท้าไม่มีอ่ะมันเป็นเลขอย่างเงี้ยไปแล้วพี่
อือฮึ
แล้วคราวเนี้ย สิ่งที่เห็นน่ะ ชัดที่สุดก็คือน้องจะต้องมีการผ่าตัด การผ่าตัดนี้เป็นการผ่าตัดสมอง และไม่ได้ผ่าตัดเป็นครั้งเดียวจะเป็นการผ่าตัด ที่หลายๆๆครั้งเป็นการทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แล้วก็น้องอาจจะไม่ได้ยาวมาก แล้วถ้าในระยะเวลาที่ผ่าตัดหรือรักษาเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเป็น นิทรา
คุณหมอเขาว่าไงครับ
หมอบอกว่าน้องจะอยู่ได้ประมาณ6 เดือนหรือมากสุด2 ปีค่ะ
อีก6 เดือน หรือมากสุด2 ปี
ใช่
หนูเห็นเลข7อะพี่
เลข2แรกคุณก็น่าจะมาจากตรงนี้ก่อน อีก2 ปีกลายเป็น7 ขวบ ในวันนี้เนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันคือเรื่องที่จริงๆหลายๆคนก็ประสบปัญหาแบบนี้ประสบเหตุการณ์แบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาอยู่ได้เพราะว่ามันต้องมีกำลังใจแต่สิ่งหนึ่งผมเชื่อว่า ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดี ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ทำดีได้ แต่ในส่วนของการที่จะ ไปนั่งสวดมนต์หรือภาวนา
ก็ขอขายของมา
ก็คุณก็ลองดูว่าอะไรที่ส่งผลในลักษณะเดียวกันกับสิ่งที่ศาสนาเราทำกันอยู่ศาสนาพุทธทำอยู่ ก็ลองสวดมนต์และภาวนา และผม ขอเป็นคนหนึ่งแล้วกันทุกครั้งที่ผมสวดมนต์ผมจะนึกถึงน้อง เนาะแล้วก็ส่วนบุญกุศลส่งไปเลยเพื่อวันหนึ่งจะเกิดปาฏิหาริย์
หนูขอเจอน้องได้ไหม
เนาะ
ขอจับมือน้องอีกรอบนึงหนูอยากช่วยอะพี่
น้
น้องนายมานี่ลูก
ไปไหนอะลูก
องนาย
คือแอร์ใช้พลัง ที่จะ ขอวิงวอนต่อเจ้ากรรมนายเวรเขา เขาไม่ได้มีเจ้ากรรมนายเวรแค่ ดวง ชีวิตเดียวเขามาเป็นแบบ จำนวนนับไม่ถ้วนเลยพี่ คราวนี้เขาไม่ได้ถือศาสนาอิสลามนี่
ใช่ค่ะ
เขาเป็นพุทธ
ใช่ค่ะ
ภาพที่เห็นน่ะเป็นภาพคล้ายๆเวิ้งแบบเวิ้งกว้างๆอ่ะพี่หนูคิดว่าเป็นอินเดีย แล้วในภาพนั้นน่ะมีพุทธเจ้าปางนอนอยู่ ไม่รู้ทำไมภาพนี้ถึงขึ้นมาเหมือนกัน แต่เขาพูดไปว่าให้น้องกลับไปตรงนั้นน่ะ
ไปที่อินเดีย
ใช่แต่เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้า ปางนอนนะปางนอนคือ
มันมีสองอย่าง
ปรินิพพานนะให้เขาไปสถานที่ตรงนั้นแล้วเขาก็ ไป ขอพร แล้วภาวนาตัวให้เป็นพุทธะอย่างเต็มตัว
อืมหมายถึงบวช
เขาไม่ต้องการให้บวชนะเขาแค่ไม่ต้องออก
หรือ
นอกรีตเหมือน
อ๋อ
เขาไม่ต้องการให้ออกนอกศาสนา ให้เขายังคงอยู่ศาสนาเดิม เป็นศาสนาพุทธ ของเขาอะดีอยู่แล้ว
คราวนี้ในลักษณะอย่างน้องเนี่ยการเดินทางน่าจะยากแล้วณช่วงเวลานี้ ที่จะไป สามารถเริ่มจากการที่เราทำในไทยได้ไหมคุณแม่เป็นพุทธใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณยายเป็นพุทธ
คุณยายเป็นพุทธ สามารถทำแทนก่อนเพื่อให้น้องเนี่ยดีขึ้น แล้วไปต่ออีกทีหนึ่งได้ไหม